เขามีการแชร์เป็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือหมากับเจ้านาย โอ้มันออกไปวิ่งเล่นกันมันน่ารักมาก หมาอีกตัวมาจะกัดจะกัดจะกัด เสร็จปุ๊บ มันก็ปกป้องนายมันสุดชีวิตค่ะ
The streets, I'ma win. I've been top dog, and I'm gonna stay top dog. So what the f you got to say, dog? You cats play games that dog ain't with. Suck my behind my back, dog ain't. Well, this is it. From now on, if you ain't
เห็นไหมคือเอาตัวบังเลยนะ
อ๋อ ใช่
โอ้ยแล้วหมาตัวใหญ่มากเลยอะค่ะนี่เฉียดไปนิดเดียวนะคะ
ครับผม
นี่เป็นคลิปที่ครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกาคือเขาปล่อยให้หนูน้อยเล่นกับหมาคู่ใจไง
อืม
นี่พันธุ์นี้มองออกไหมคะ คนรักหมา
โอ้ไม่แน่ใจเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าเยอรมันเชพเพิร์ดค่ะเออ
อ๋อเยอรมันเชพเพิร์ด
เออ
สุนัขตำรวจ
เออ
เออ
เนี่ยค่ะ
เขาเรียกอีกพันหนึ่งเขาเรียกชื่อว่าอัลเซเชียน
อ๋อ
เออบอกอัลเซเชียนนี่อ๋อเลยนะ
เออ ถ้าเกิดคนรักหมาในบ้านเรานะ หรือคอหมา เอางี้ดีกว่านะ
ครับ <laughs> ก็มา
<laughs> คือจะคุ้นเคยเลยเห็นสายพันธุ์นี้นะคะ ตอนที่กำลังวิ่งเล่นกันอยู่เห็นหมาหมาตัวสีดำๆมาค่ะ บ้านฝั่งตรงข้ามมาแหละ มันก็เล่นกับเจ้าของเหมือนกัน แล้วพอตอนนี้ฝั่งนี้เขาก็เล่นมันก็วิ่งข้ามฝั่งมาทันทีเลยนะคะ แล้วมันจู่โจมไปที่หนูน้อยอ่ะเขาก็กลัวกัน
อ๋อ ครับ
และไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ห่วงนายด้วย แหมมันก็มีการกันน่ะปกป้องเจ้านายอ่ะดันตัวให้เด็กล้มลงอะนะคะ ก่อนจะกระโจนเข้าใส่หมาตัวสีดำนะคะ แล้วก็มีพิทบูอีกตัวหนึ่งวิ่งออกมาช่วยค่ะ
อืม
เจ้าของหมาตัวสีดำเขาก็วิ่งมาแล้วจับมันไป
เจอเจอพิทบูด้วยเหรอพี่ก้อย
เจอพิทบูด้วยเห็นไหมโอ้ยงานโหดอยู่เหมือนกันนะ
โอ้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 
<laughs> ไอ้นี่มันก็ปกป้องนายมันสุดฤทธิ์อะเนาะเออ
ใช่
คนที่เข้ามาโพสต์นะคะเขาเขียนข้อความไว้นะคะ บอกว่า แฮชแท็ก man best friend ค่ะ
อ่า
เขียนแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดนั่นแหละ ลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มี guard dog ด้วยนะคะเออคนดูเข้าไปเยอะนะ
อืม อืม
ยี่สิบจุดหก ล้านครั้งด้วยกันค่ะ แล้วก็ดังมาถึงไทยเราเนี่ยเองนะคะ คนไทยก็เข้าไปคอมเมนต์กันยกใหญ่
ครับ
เออบอกน้องปกป้องกันได้ดีมากๆเลยเนี่ยบ้างก็บอกว่าตัวสีนวลนั่นเจ๋งมาก save น้องได้ดี
อืม เออ
ถ้าไม่ผลักดันก่อนน้องอาจจะโดนนั่นน่ะ
จริง
นี่บางคนก็บอกจริงผลักแล้วหันมาจู่โจมต่อเลยเก่งมากๆค่ะ
จริงฮะแต่ไม่ค่อยเห็นอัลเซเชียนสีนี้นะปกติบ้านเรามันสีดำสีน้ำตาลหมดเลยไง
อืมนี่เห็นไหม
เออ สุดยอดสัญชาตญาณการปกป้องนายเนาะ
เออเออ หมากับเด็กเนอะจะเป็นอีกภาพหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง